อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาอัปเดต patch นะประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไร มาใหม่บ้างนะครับ ก็มาอ่านที่ประกาศกันก่อนเลยนะครับประกาศครับจะปิดเซิร์ฟเวอร์วันที่ 20 กรกฎาคมครับ 7 โมงถึง 9 โมงนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็จะให้ของชดเชยครับเป็นควอต300 กับอีเทเนียม 1,000 นะ เนื้อหาใหม่ที่จะเข้ามาครับ จะเป็นอีเวนต์ วันกีฬาสถาบันนะครับ แล้วก็โหมดท้าทายครับ8คู่อาฆาตครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ของ กีฬาสีนะฮะ ตัวละครที่ผมขึ้นในล็อบบี้นะครับ ก็จะมี ให้แบ่งเป็น2สีครับ สีฟ้าสีแดงด้วยนะครับ ก็เนี่ยเป็นอีเวนต์วิ่งผลัดนะครับ แล้วก็ ทายกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เขาทายซอยุนกันซะเยอะ นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ rerun นะครับ อันนี้ นะ ก็แจกของใช้ได้เลยทีเดียวครับ อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยนะฮะ แล้วก็มีเช็คอินนะครับ เช็คอินวันกิจกรรมมาถึงแล้วเช็คอิน 15 วันในช่วงเวลา 30 วันนะครับ ก็รับของไปเลย แล้วก็ในการสรรหานะครับ จะเป็น ตัว rerun นะเนี่ย เป็นตัวหยานซิงแลนเชสเตอร์ครับ น้องสกายเลฟิลมาแล้วนะครับ ใครที่รอน้องสกายอยู่เนี่ยมาแล้วนะ แล้วก็เคซี่บินนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้คือใคร เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นกิจกรรมตัว กีฬาสีนะ ก็เพลินๆนะครับ กิจกรรมนี้สนุกดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว ละครนะครับ SSR ครับที่ rerun นะครับ ผมแนะนำให้เปิดหาสกายนะ เป็นตัวละครที่ใช้ใน PVE บ่อยมากนะครับ น้องสกายนะ raid boss เนี่ย ต้องใช้เลยนะครับ เพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ดีโคตรๆ แล้วก็ Danger Close เนี่ยบางครั้งได้ใช้ด้วยนะครับ แต่ PVP ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วน เคซี่บินเนี่ย น้องเนี่ยมี skill ที่สามารถมองเห็นอยู่ล่องหนนะ แต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หยานซิงเอาไว้ลบ buff นะครับ พวกล้าง buff พวกเวโรนิก้านะเอสโลซาเดชเวลเย่ครับ ก็โอเคอยู่ใน PVP นะ PVE ไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับหยานซิง นะ เอาล่ะมาดูกันต่อครับมีอะไรอีกบ้างนะฮะ มีลูซิดครับเพิ่มเข้ามาในตู้ปกติแล้วนะครับน้องกระเป๋านะ เรียบร้อย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของร้านค้าแล้วครับจะมีแพ็กเกจคูปองเลือกตัวละครเซตอุปกรณ์โพลิเมอร์มาอีกแล้ว นะครับใครที่เซตอุปกรณ์แบบว่าอยากจะเติมของให้มันโหดๆก็ สามารถเปิดได้นะฮะตัวนี้ แล้วก็มีแพ็กเกจพิเศษสรรหารับสุดยอด 5+1 อีกแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวแพ็กเกจ Awake นะ แล้วก็แพ็กเกจงานฟิวชั่นพิเศษครับมาอีกแล้วแล้วก็แพ็กเกจพิเศษ binary คละชนิดครับ ใครที่ จะ reset อาวุธอะไรพวกนี้นะก็เรียนเชิญเลยนะครับ ถัดมาสุดท้ายละร้านค้าแพ็กเกจข้อมูลผูกมัดกิจกรรมรอบที่ 4 แล้วก็ถ้าเกิดซื้อแพ็กเกจจะได้รับเฟอร์นิเจอร์จำกัด SSR ทันทีนะครับ ก็จะเป็นไอตัวแพ็กเกจที่ ต้องเล่นเยอะๆเนาะแล้วมันจะได้ของตาม step อะนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับบอสครับ raid boss ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะ อันนี้ก็จัดทีมก็มี raid boss มีอยู่แค่2ตัวครับก็สลับไปสลับมานะจุดนี้นะครับ ก็จะยากนิดนึงนะตัว raid boss ที่จะเข้ามานะ โอเคอันนี้ก็เป็นอัปเดตทั้งหมดแล้วนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับสำหรับใครที่มาใหม่หรือว่าพลาดน้องสกายไปครับแนะนำให้เปิดน้องสกายนะเก่งมากนะครับ ส่วนวันกีฬาสีก็เล่นอีเวนต์ปกติไปนะสนุกสนุกนะครับอย่าลืมไปกดไอ้ตรงล่างซ้ายด้วยจะเล่นไอ้เลือกสีครับฟ้ากับแดงครับวิ่งแข่งกัน นะครับ แล้วก็ เน้นย้ำกันนิดนึงจริงๆรีอาร์มมันต้องมาสัปดาห์นี้นะ1ตัวนะครับแต่ว่ารีอาร์มรอบนี้ไม่เข้าครับ ก็น่าจะเป็นพุธหน้านะเป็นน้องมียานะครับน้องมียาเนี่ยถ้ายืนบนสนามนานๆเนี่ยก็ ทำ damage โคตรแรงเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าโดนพวกตัวล้วงจัดการก็ เรียบร้อยนะครับ น้องใช้คอร์สค่อนข้างเยอะนะก็รีอาร์มน้องมียาเนี่ย ผมกลางๆนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ นะครับส่วนตัวอีเวนท์ที่จะมาถัดจากนี้เนี่ย ถ้าตามแผนเกาหลีแล้วเนี่ย จะเป็นเกรโมรี่นะครับมาพร้อมกับนิโคนะ ก็เตรียมตัวให้ดีนะครับถ้าเกรโมรี่มาเนี่ยแนะนำให้เปิดหาเลยนะครับเก่งมากเลยนิโคก็เช่นกัน นะครับผมไม่รู้ว่า ทั้งสองคนเนี่ยจะมาเป็น เขาเรียกว่าเป็นตู้ SR ทั้งคู่เลยหรือเปล่านะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยมาเป็นตู้ SR นะครับทั้งคู่เลยนะแต่เขาจะมาสลับกันนะครับแบ่งเป็นคนละอาทิตย์ นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเซิร์ฟเวอร์ SSA เขาจะเอาเข้ามาอาทิตย์หน้าเลยไหม นะครับ ส่วนตัวสามารถเอาเข้ามาได้หรืออาจจะรออีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เช่นกัน นะเพราะตอนนี้คนก็กำลังเล่นพวก มันจะมีอีเวนต์กีฬาสีก่อนนะเนาะใช่ไหมต้องดูระยะเวลาอีเวนต์กีฬาสีนิดนึงนะครับถ้าอีเวนต์กีฬาสีหมดเมื่อไหร่คิดว่าเกมโมลี่น่าจะมาแล้ว นะครับก็เตรียมความพร้อมดีๆนะสำหรับใครที่ เก็บพวกตั๋วฟ้าเอาไว้นะครับเกมโมลี่ต้องเปิดเลยเป็นตัวที่แบบว่าเป็นเหมือนลิลลี่เคลื่อนที่ครับวางตรงไหนก็ได้ในสนามแล้วทำให้ศัตรูหลับนะ เยี่ยมมากเลยนะใน PVP นะครับแต่ PVE นี่คือไม่ได้ใช้เลยนะส่วนนิโคก็เป็นตัวที่เอาไว้สะท้อนเด้งในตัวพวกสายป้องกันทั้งหลายแหล่นะครับให้กระเด็นไปข้างหลัง นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เฉินเจียเวกผมมองว่าน่าจะมาเดือน 8 เลยนะครับน่าจะไม่เร็วๆนี้แน่นอน นะโอเคครับก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับของการอัปเดต patch ประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับใครที่ยังไม่มีน้องสกายครับแนะนำจริงๆนะแต่ก็ต้องเผื่อไว้เปิดเกมโมลี่ด้วยนะครับอาจจะมาอีก 2 สัปดาห์นะสำหรับเกมโมลี่ โอเคครับงั้นก็ฝากรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ใครชอบ skin ก็อย่าลืมกดด้วยนะ
라이선스 받았다고 떠날 리 없잖아요. 이 회사에는 아직 얻어갈 게 많이 남았거든요. 예를 들어 사장님이라거나?